ทุกครั้งนี่เราอยู่ร้าน อาหารเช้าบากุเตที่เลิศที่สุดนะฮะแห่งหนึ่งของหาดใหญ่ตรงชีอุทิศทุกคนหน้าตาน่าทานมาก ดูสิทุกคนจ๋านี่ค่ะ เราจะเริ่มอะไรก่อนดีเริ่มไม่ถูกเมื่อกี้เรากินบากุเตไปเลิศมากเลยอร่อยมากเขาบอกนะฮะ อันนี้เป็นแนวข้าวเหนียวใช่ไหม งั้นเราเริ่มจาก จีบกุ้งก่อนไหม จีบกุ้งก่อน เนี่ยน่าทานมากเลยทุกคน จีบกุ้งนะฮะทุกคนจ๋า ไม่ไกลจากสิงคโปร์โฮเทลโรงแรมสิงคโปร์นี่เป็นระดับตำนานอยู่ตรงอันนี้เลยฮะตลาดกิมหยงเลยทุกคน ตรงข้ามกับแว่นตาท็อปเจริญอีท็อปเจริญมันไปทุกประเทศเลยเนาะ จนเขาคอรหาว่าทำไมเปิดกันจังเลยคนตัดแว่นกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแต่เขาก็ธุรกิจไงฮะแฟรนไชส์รวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม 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 อร่อยมาก อร่อยไปหมดทุกคน อืม อันนี้เห็ดหอมครับ เห็ดหอมไข่เค็ม เลิศมาก เอาน้ำส้มหน่อยดีไหม ใครชอบเปรี้ยวๆน้ำส้มก็คุณภาพมากนะทุกคนจ๋าร้านก็แบบว่านั่งสบายอะไม่เบียดเสียดกันนะฮะ ลูกค้าก็มากินได้ตลอดเวลาเลยแต่เรามาช่วงที่ ลูกค้าออกไปบ้างเข้ามาบ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะ นะฮะ เพราะเวลาเราไปบางร้านก็จะแบบเราจะชอบไปช่วงที่แบบคนยังไม่เยอะไงฮะทุกคน แต่ถ้าสายๆคนจะเริ่มตื่นมาแล้วไง <coughs> อื้อฮือพริกน้ำส้มอร่อยมากผสมกับอันนี้ อื้อฮือ อื้อฮืออร่อยทุกคน อร่อยจริงค่ะ อื้อฮือ มันแล้วแต่คนชอบด้วยนะ อร่อยมากค่ะ ผสม น้ำส้มหน่อยๆพริกน้ำส้มหน่อยๆเนาะ สุดยอดเลยอะ อืม ทุกคน อร่อยจริงค่ะทุกคนเราต้องบอกต่อนะฮะอันนี้เยอะมากต้องบอกขออนุญาตเลยเดี๋ยวต้องอร่อยแบบนี้เราต้องเอาไป ทานต่อที่โรงแรมทุกคน ใช่ไหมฮะเราจะได้บรรยากาศทานอร่อยที่โรงแรมทุกคนเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย เพราะบางคนชอบบอกว่ามื้อเช้าอย่ากินเยอะมันจะหนักท้องแต่เราเนี่ยเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วไงฮะ สบายๆเน้นแบบกินเพื่อสุขภาพทุกคน อร่อยมาก อืม หาดใหญ่ของกินเยอะนะ แต่ใครจะโชคดีมีบุญ มาร้านนี้ก็ต้องสรรหาถูกไหมฮะ ต้องสรรหาฮะทุกคน search หาเลย Nutt and Coffee ใครไปเขาคอหงส์ก็ไปเส้นนู้นมีขนมจีนอร่อยนะตรงหน้าค่ายเสนาณรงค์ นะฮะ หรือถ้าเกิดใครไปตรงแถวเซ็นทรัลเฟสติวัลตรงนั้นก็จะมีตลาดนะตลาดตอนเย็นนะฮะ หลายตลาดเลยนะตรงนั้นถ้าไปหาดใหญ่ในก็จะมีตลาดนัดหาดใหญ่ในตรง วัดหาดใหญ่ในเลยใครไปไหว้ใครเคยเห็นพระพุทธรูปนอนที่สวยที่สุดแล้วยังตรงวัดหาดใหญ่ในต้องไปนะทุกคน เพราะว่าเวลาใครจะมาหาดใหญ่เนี่ยนั่งสนามบินนั่งเครื่องมาลงใช่ไหมฮะจะต้องผ่านหาดใหญ่ในก่อนแล้วถึงจะเข้ามาในเมืองถึงจะมาโรงแรมสิงคโปร์ถึงจะมาเจอร้านนัดที่นี่เนี่ย Nutt Coffee and Dim Sum อาหารเช้าเนี่ยจะต้องผ่านหาดใหญ่ในก่อนไปไหว้พระก่อนทุกคนที่นั่นน่าอยู่มากเพราะว่าวัดหาดใหญ่ในเนี่ยตรงนั้นจะมีตลาดนัดทุกเช้ามีขนมปัมขนม แกงใต้ ข้าวยำผักบุ้งไต่ลาวเต้าคั่วที่อร่อยที่สุดก็อยู่ในตลาดหาดใหญ่ในที่สำคัญไก่ทอดหาดใหญ่ตรงนั้นเยอะมากแต่ต้องเลือกนะเพราะบางร้านไม่ได้อร่อยจริงนะบางร้านเนี่ยผสมแป้งนะฮะตรงหอมทอดเนี่ยหอมทอดต้องห้ามผสมแป้งใครไปเจอร้านบอกถามมาเลยค่ะว่าร้านไหนของแท้จะแนะนำให้ถูกนะไม่ใช่ไปซื้อแล้วเดี๋ยวไม่ประทับใจก็จะหาว่าเสียชื่อหาดใหญ่ไก่ทอดหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังต้อง อาหารเช้าที่นี่ทุกคน มีตาม มีเป็นแบบเมนูเป็น American breakfast ก็มีนะ ทุกคน มาได้เลย ปักหมุดมาเลยชีอุทิศค่ะ ไม่ไกลจากตลาดกิมหยง หาดใหญ่จะมี2ตลาดใหญ่ๆก็คือ ตลาดกิมหยงกับตลาดสดเทศบาลเมืองหาดใหญ่ นะฮะ ตลาดกิมหยงนี่ขึ้นชื่อมากเพราะอยู่กับถนนนิพัทธ์อุทิศ1 2 3นะฮะ งั้นใครที่ไม่มากิมหยง ก็อาจจะรู้สึกงงๆว่ามันคืออะไรถูกไหมฮะ ก็เดินมาไม่ไกลฮะมานัดมาร้านนี้ไม่ไกล เดินจากโรงแรมสิงคโปร์ค่ะ ไม่ไกล อร่อยมากทุกคน อร่อย ปาท่องโก๋ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้าวสวยผักกาดหอมนะฮะ อันนี้เราต้องไปแซ่บต่อที่โรงแรมสิงคโปร์ค่ะทุกคนจ๋า นะ อันนี้ดีนะมีประโยชน์นะทุกคนเนี่ย เกากี้ใช่ไหมฮะ เกากี้ทุกคนเลิศมาก ไปเดี๋ยวเราไปแล้วนะทุกคนออกจากร้านไปกลับโรงแรมสิงคโปร์จ้ะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนร้านรายการอาหารมีไข่ลวกไข่ลวกบะกุ๊ดเตไข่กระทะก็มีทุกคนจ๋านี่ค่ะ นะฮะ ร้านน่ารักมากเลยมีคาเฟ่นั่งสบายๆร่มรื่นแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวอันนี้สำคัญมากเลยนะฮะทุกคนเนี่ยเราเดินออกไปเราก็จะไปสิงคโปร์โฮเทลกิมหยงไม่ไกลทุกคนเดินไปไหนเจอแต่ร้านของกินแต่ร้านดีๆเนี่ยต้องเดินมาหน่อยนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนค่ะ นะฮะเดี๋ยวต่อกัน EP หน้าอ๋อเดินกลับไปสิงคโปร์โฮเทลไม่ไกลจริงๆทุกคนเพราะว่าถนนสาย 3 สาย 2 สาย 1 ตรงกิมหยงทะลุกับชีอุทิศตรงนี้เลยค่ะคู่ขนานกันไปเลี้ยวซ้ายออกจากร้านอ๋อเนี่ยค่ะของร้าน Nutt Coffee and Dim Sum เนี่ยก็จะเจอถนนต่างๆ นานาที่จะขนานกลับไปตรงไปกิมหยงได้ไม่ยากเลยทุกคน โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ